สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันที่ 19 มกราคมเวลาตี 2ตรงครับ เราอยู่กันในศึกอิตาลีซูเปอร์โคปาครับ คู่ระหว่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานพบกับอินซีฟ้าขาวลาซิโอครับ คู่นี้เตะกันอยู่ที่สนามกลางอันอัลวันสเตเดียมครับ สถิติการพบเจอกัน 5 ครั้งที่ผ่านมาผลัดกันแพ้ชนะไปครับ แต่เกมล่าสุดเหมือนจะเป็นทางด้านทัพงูใหญ่ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า ทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลาน 5 นัดทุกรายการถือว่าทำได้ดีครับ ไร้พ่ายเก็บชัยมาได้ 3 เสมอไป 2 ผลงานการเล่นในบ้านก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับ เก็บชัยไปได้ 3 เสมอไป 2 เช่นเดียวกันครับ วันนี้ทางด้านซิโมเน่ อินซากิจะจัดทัพมาในแผน 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์ คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นยานบิสเซสกับสเตฟานเดฟายครับ ส่วนกองกลางเฟเดริโก ดิมาโก 2กองหน้าตัวเป้าเป็นมาคุส ตูรามและลาตาโร มาติเนสครับ ส่วนอินซีฟ้าขาวลาซิโอผลงานการเล่น 5 นัดที่ผ่านมาก็เก็บชัยได้ทั้งหมดครับ แต่ผลงานการเล่นนอกบ้านยังพอประคองไปได้ เก็บชัยไปได้ 2 แพ้ไป 2 เสมอ 1 มาริซิโอ ซารีกุนซือทัพอินซีฟ้าขาวจะจัดทัพมาในแผน 4-3-3 อีวานโบเวดิลรับหน้าที่เฝ้าเสา แบ็กซ้ายเป็นลูก้าเบยากินีแบ็กขวาเป็นมานูเอล ลาซาลีกองกลางเป็นมาติอัส เปซิโนสองประสานคอยจบสกอร์เป็นทางด้านชิโร่ อิมโมบิเล่และเฟริเป้ อินเดซอนครับ คู่นี้เปิดราคามาที่ทางด้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานต่อลาซิโออยู่ที่ 1 ลูก จากการเล่นหลายครั้งวัดผลการแพ้ชนะสลับกันไป แต่ดูจากการเล่นนอกบ้านของทัพงูใหญ่จะเหนือชั้นกว่า แต่การเล่นที่เข้ากันเป็นอย่างมากและการประสานงานกันแบบลงตัว ไม่ว่าจะเป็นหลังกลางหรือว่ากองหน้าก็จบสกอร์ได้แบบสวยๆ เกมนี้ยังไงไว้ใจหวังไปทางด้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับ